ไปไปไปออกไปเบิ่งครัวไป
อย่าไปน้ำข่อยสองคนนะกูตีทองเดี๋ยวดีได้ ว้ายอย่าได้กับข่อย
จะฟ้องหน้าวัวนอนก่อน
ว้าย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุกชาแนล
สบายดีพ่อพี่น้องเบิร์ดทุกผู้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุก Channel อีกเช่นเคย มื้อนี้บ่าวปุกจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเอ่อ ไปวันเกิดของหนอ๋ยบ่าวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยว จะมีผู้ร่วมทางไปกับบ่าวปุกแน่เนาะไปเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเลย
เอาเครื่องก่อนจะนอน บ่ใส่กันนอกตี
ไม่ใช่กันนะ ตำรวจเขากวักอยู่ดอก
เอาไปเดี๋ยวไปเลย แต่ว่ามันเฮีย
เค้กพ่อแม่พี่น้อง ผู้สมหูความคิด
เสียยัง ไปเทศห้างอยู่หัน
ตอนนี้ก็มาหอดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่คะ
นี่บ้านเมาน้อย มากับคนงามเพิ่นเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาขามพากด้วยเนาะ ต่างๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง นะฮะตอนนี้ก็ขามมาหอดบ้านเพิ่นแล้วเนาะ อยู่กับ
เศร้าล้านไปแล้ว
อันนั้นเนาะผู้ที่สร้างครัวเพิ่นเนาะ
เอ๊ะบ่
ครัวบ้านบ่น้อย
ก็มือเฮ็ดใหม่เฮ็ด มีแต่ลงมือเฮ็ดประมาณสิบสี่วัน
พอดีสองทิศเนาะ
ที่สองขีดนอนแล้วเห็นครัวอยู่ข้างเสด็จขางเสร็จแล้วเนาะนะเกือบเกือบหนึ่งกิโลเมตรมือเดียว
มือเดียว
ร้อยสามสิบแปดคนลงไปเห็นเรื่อง
เตรียมมา
เตรียมเครื่องเพียงพอ
อันนี้คนแปดคนพี่น้อง
แล้วก็มากที่เขาจะแบบว่าคือคือคือบ้านบ้านเฮาเนาะสีขามไปนะร้อยสามสิบแปดราคาเฮือนสมมติว่า แต่ว่าให้เอาใหม่ไป
โอ้ตัวนี้เพิ่นจกน้องบ่
เออ นั่งขาบนเนาะ แบบพอดีเมื่อเราเสียก็ต้อง โอ้ยก็ต้องเดี๋ยวมันจะทำเรามันยังอาบน้ำแต่พอดีแหละนั่ง ชมบรรยากาศค่ะบนโน้นเราไม่ได้เจอกับบรรยากาศแบบนี้เลย กับเอื่อยเอื่อยยังก่อนทางไทยเอื่อยบ้านเอื่อยบ้านนอกเป็นเอื่อยผูกกกเลยของเอื่อยมาเอื่อยกกโมเอื่อยกกโมแต่ก็เนี่ยเขาไม่
กินได้อยู่ว่าฝนมันกี่สัตว์นี่
เคยกินอยู่บ่
อุ้ยคักได้นี่เห็นจะเปิดตู้ตะวัน
บ่
อยากกินอยู่วะ
ยินมันก็คือกันกับตะวันกับจิหลีดเอียงค่ะจ้ะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันที่หล่อเนาะ
วายาง
เอานะลูก
ยางโลก เพื่อเวลาเขานั่งน้องยานั่งนี่ก็สิปิ้วนะเหมือนที่เพิ่นกระตอนห้าพ่อพี่น้องเพิ่นทอดขี่กับตำมะฮุง
เนี่ย
อาหาร
เดี๋ยวไอ้ซุปแล้วสิวันเด้งให้พังมัน
น้อยฮะก็ไปตำมะฮุงอันอยากให้เห็นอีเมลมาเก็บเอาอยู่นี่อยู่ขาของเรานี่มะฮุงใหม่ๆสดๆจากกกเลยได้พี่น้อง
อยากฝุ่นงามอยู่แล้วฮะ
เออ ของดี เดี๋ยวเราสิได้กินข้าวแล้วก็
หักหน่อย
ถ้าบ่น้อยมากมื้อแรกเพิ่นน้องเพิ่นมาอยู่นำกันก่อนมาได้อพี่น้องได้อกินข้าวกันไปล้างมือปุ๊บ
กินเขาวันนี้
โน่นเดียวกับกินน้ำมา มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หาได้ยากเด้อเด้อเจนมันกินเขาเนี่ย
โอ้ยกินตลอด กินข้าวกับตำบักหุ่งมาหน้าบ๊อบบี้
กับกับขวาแมงแมงซ้อนเนาะ
โทรหาลุงฟ้านี่
ค่ะ
แซ่บแซ่บบ่
มา มาหน้าบ๊อบบี้กินน้ำกัน
แซ่บบ่
กินรสเคยกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบ่แซ่บนะว่าแกงหัวตัดเนาะ
กินหมดเลยเป็น
เพิ่นเออกินแล้วนะ
ไม่ได้เบิดไหนเนาะ
แซ่บเลย
ได้มัดเลยบรรยากาศค่ะ โลกเบิดเลยบรรยากาศ
ของวันเกิด
มันมันไก่คือ
หน่อยบ่าวลาว
บาว
อย่าว่าแล้วขี่รถไกลกันกับบ่มึง
ถ้าอยู่โอเค
ฮะ ได้
ไม่ได้
ขี่รถไกลกันกับบ่มึงกันบ่บ่คือนะ สี่อยู่กับบ่มึงโม
ป้าดอุปกรณ์คือว่าขัดแถทันสมัยขนาด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะติ
เจ้าเจ้าเฮ็ดที่ยางมากก็ได้ว่ามาแต่สิ
นี่เค้กมันเกิด
เบิ่ง แทนแทนแทนนี่ก็คือเอื้อยห้อง
สบายดีทุกคน
เอื้อยเพิ่นตั้งใจมากว่าสิมาเซอร์ไพรส์
บ่น้อยไปไหน
ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์แต่ว่าหมอน้อยไปอันปากเซ่เนาะไปซื้อแนวกินก็เลยว่าอะไรอันนี้ นี่
มาสุขสันต์วันเกิดบ่น้อยเนาะแต่ว่าเฮาสิบ่ฝากให้บ่น้อยเป่าดอกมาใช่บ่น้อยเป่าน้องขอบครัว ทางงานมื้อแรก
เพราะว่าเฮาสิเมื่อก่อนเฮาได้กลับก่อนนะ
ก็คือว่าน้อยมันซื้อเค้กมาจำได้เลย แม่ไม่ได้เค้กเอื่อยนี่นะ
ขี่รถขี่รถไกลกันขี่รถไกลกัน
สุขสันต์วันเกิดเด้อ
โดย
สมดังปรารถนาทุกสิ่งอย่าง
สาธุ ขอบใจเอื่อยของคนงามในหลาย
บ่เป็นหยัง
นี่
คนคนนัดยังบอกคนคนนัดตาดีมักจะใจดีบอก
คนหน้าตาดีมักจะโสด
มาแค่ แต่ว่าเนาะ
คนหน้าตาดีมักจะโสด
โอเค
ดีใจหลายๆขอบใจเอื้อยของหลายๆเด้อ
อยู่ดีมีแห้งเด้อเดี๋ยวมีภารกิจเท่ากับ
เด็กงาม
จบเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่มือมามือหน้าแล้วมื้อนี้เฮาสิให้บ่ซุกพาไปเบิ่งครัวไปเบิ่งท่าเนาะเบิ่งท่าที่เพิ่นกำลังสร้างเลย
หรือว่าสิทานั่งกินเด้อ
แท้แท้แท้
ขาวดาวเด้อ
ไปซะเฮา
แล้วสิพาข่อยมาแล้วสิพาข่อยมา
อ่า
มันบ่ข่อยสิพาเรามาเด้
วันนี้ข้าวหน้าขอกันใหม่
โอเคไปไปไปครัวเลยไป
ไป มากับเจ๋ใหญ่ใจพอกัน
บ่เจอ
เซอร์ไพรส์ได้จนบ่พอกันหั่นแหละมีแต่อยากเซอร์ไพรส์ควักแป๊บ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 อยู่บ่ทัน
มาทานหูปะ
ถ่ายโมเมนต์เนี่ย Happy birthday กัน ไอ้เนี่ย
Happy birthday to you
นี
ขอบใจหลายๆเด้
่
บ่น้อยบ่น้อย
อเอื้อยของคนงามเนาะ
มาหอดบ้านคุณได้ โอ้ของ
มาหอดจอดถึง
มาปลูกคน
ไว้ดี
คนนี้แล้วพามา
ฟาดซูเปอร์แมน
ไอรอนแมนสไปเดอร์แมน
ไปได้ไหม งามเนาะ
เออ
ตอนยังหน่อยอยากได้อีกเลยไอ้เหรียญอันนี้นะ
ขอบใจว่าผูกหลายๆ
เอา
เอ
เด้อ
ออยู่ดี
เด้อ
นึกว่าจะมาอยู่กินน้ำกันอยู่แน่
มีแห้งเด้อบ่น้อยเด้อ ก็ว่าสิมาเนี่ยก็ได้มากับเราก็เลยบ่ได้นอนมันนี่
เดี๋ยวจะเขาจะก็มาอีกมาส่งเลยแล้วก็มาอีก
เนาะก็สิ
เออ
ไกลๆนี่เนาะ
โทรสิโทรใส่หมดเท่มันสิมานำ
เออ เออส่วน
ดินเพื่อนเด้อ
ส่วนประเทศมันอ่ะ
อ่า
ดินเพื่อนเด้อ
จ้า
ไปไปไปออกเบิ่งครัวไปมันสิทำ
ไปไปเบิ่งขวาไป
อย่าไปน้ำข่อยสองคนเดี๋ยวตีทองอย่าดีได้
แล้วไปสิตีไว้จะหาเบิ่ง นั่งปลา
คนแบบสารเนาะ
ว้ายอย่าได้กับข่อย
ได้
เออ ชวนกันไปนอนหน้าจะพ้องหน้าเพราะว่านอนก่อน
ว้าย ไปใช้ตอนนี้
สิไปรีวิวฟังค่ะ
ฟังทา
ฟังค่ะค่ะ
ไปดีรีวิวทาทาเฮือ
ท่าเรือ
ทาวักทำอ่าคำถามแล้วเนาะ
ไปรีวิวค่ะ
ขอขอถามว่าอันนั้น แม่อันนั้นอยู่ใช้ทาอันนั้นทาบักวะมูมี่ได้ถูกเนาะมีแต่ทาเฮือ
แม่นความลับ
ตัวก็อุกใจเลย ตอนนี้ก็บ่าวน้อยเพิ่นสิพาไปลงเด่นน้ำเสเนาะยามแรงเพิ่นมา กินนี่
ฮัลโหล
มา นี่บ้าน บ่าวน้อยไอ้ซุกเนาะ มันไม่มีแม่เงา
ออกไปเอง แต่ข้าวยากคนนี่ว่าเที่ยวบ่ได้เด้อพี่น้องแล้วก็เราก็กำลังเฮ็ดคาเฟ่
แม่แต่ว่ามันเนี่ย
ไปของไปเบิ่ง
ครับเบิ่ง
มามามา
ไป
เพิ่นมีแต่ถ้ามันบ่คำแดนเมื่อส่งดาวดักสิมา
บาร์บีคิว
ลงหอดแต่เพื่อนหมอนี้
บอกเอื้อยเอารถมาบ่
เออ
มันเอารถมาจอดเพื่อนข่อย
ประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีเราจะ
เพราะรถข่อยมันมันตาแตก คำคำมันมากกว่าอะไร
อยู่อะไรไม่เล่า
นาผู้ดาวแอนน้องฮีนบ้านข่อย โอ้นี่เนาะทาทาทาเหือทาเหือ
อุ้ยงามแท้ โอ้
โอ้
เพชรนี่เบิดสิบสามล้านนั่นนี่แบบนี้
แต่สปอร์ตที่พ่อนี่บ่
แม่นมันเกิดยังอันนี้บ่ทันได้แล้วนะแบบว่าถ้าซื้อของซื้อหยังมา
สิบสามล้านนี่ความหมายมีแต่เครื่อง ให้งานเขาเองสิ
เออให้งานเขาเอง แต่ว่ายังอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง การงบยังบ่ทันพอดอกพี่น้องเออคัน เอฟ ซี เจ้าของเนี่ยซอยออกมาได้เด้อ แต่ว่าเฮ็ดบุญเนาะเออเฮ็ดบุญ
ประสานงานมาเนาะเขากันอำนวยความสะดวกให้บ้านเขาแหล้ว
เพราะว่าใครเป็น เอฟ ซี ของขนาดจะหูเนาะว่าบ้านเขาไม่อยากนะเวลาลงทางเนี่ยมัน
เนาะ
เขาจะเอาส่วนดินออกว่าแต่ครับ
สั่นเนาะ
เอออยากสั้นเนี่ย
สั่นจักหน่อยได้นี่
โอ้โหโอ้